สวัสดีครับ นี่คือรายการ Wood Story กับการพูดคุยหน้าจอในเรื่องราวของโตมากับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเล่าเรื่องโตมากับกับศิลปินบอยแบนด์กลุ่มหนึ่งนั่นคือวง UHT ครับ ทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของวง UHT ครับซึ่ง เราก็ยังเห็นผลงานของเขาอยู่ตามสื่อต่างๆในทุกวันนี้ครับเพลงของวง UHT ครับก็ยังอยู่ในใจแฟนเพลงอยู่ในความทรงจำของแฟนเพลงครับก็ยังหาฟังได้ตามสื่อโซเชียลทุกวันนี้ครับสำหรับรายการในคลิปนี้ครับก็ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ